มาดูเรื่องราวของสาวสวยมากความสามารถคนนี้กันบ้างนะครับกับซูจีนะครับซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็เป็นนักแสดงแถวหน้าของเกาหลีนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็มีการลงทุนในอสังหา มีการซื้อตึกเอาไว้เพื่อให้ผลประกอบการนั้นเนี่ยเจริญเติบโตไปเรื่อยๆล่าสุดตึกของเธอนะครับมีมูลค่าสูงกว่า188ล้านบาทแล้วครับ นอกจากจะเป็นนางแบบและนักแสดงสาวระดับหัวแถวของวงการบันเทิงเกาหลีแล้วซูจีนะครับก็ยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยโดยเธอทำธุรกิจด้วยการซื้อตึกเอาไว้ในปี 2016 เพื่อเก็งกำไรในอนาคตด้วยครับล่าสุดทางสำนักข่าว Exports นะครับได้รายงานว่าตึกที่ซูจีซื้อเอาไว้ในราคา 3,700 ล้านวอนหรือประมาณ 99 ล้าน8แสนบาทในตอนนี้มีราคาพุ่งไปถึง 7,000 ล้านวอนหรือประมาณ 188 ล้าน3แสนบาทไปแล้วครับโดยตึกที่ซูจีซื้อเอาไว้เก็งกำไรตึกนี้เนี่ยอยู่ในย่านคังนำครับโดยเป็นตึกสูง 5 ชั้นและมีห้องใต้ดิน 2 ชั้นด้วยกัน
ในส่วนของข่าวคราวดีๆนะครับของซูจีที่เธอทำไว้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือเธอได้บริจาคเงินจำนวนที่ไม่มีการเปิดเผยให้กับทางมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับส่วนผลงานในวงการจอแก้วของซูจีนะครับก็คือซีรีส์เรื่อง Startup นะครับที่จะออกอากาศตอนแรกทางสถานีโทรทัศน์ TVN ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ครับ